สวัสดีนักเรียนชั้นม.3/1 ถึงม.3/3 ทุกคนนะครับ วันนี้เป็นการเรียนออนไลน์ในครั้งที่2นะครับของรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผู้สอนคือคุณครูพิทยาทรงโฉมหรือว่าครูบอยนะครับ วิดีโอชุดนี้จะใช้สำหรับในการเรียนออนไลน์ในวันจันทร์ที่ 4 มกราคม 2564 ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ตัวชี้วัดนะครับก็จะเป็นตัวชี้วัดว 2.3 ม 3/14 เขียนแผนภาพจากการเคลื่อนที่ของแสงแสดงการเกิดภาพจากกระจกเงา เมื่อนักเรียนดูภาพ 3 รูปนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับกระจกนะครับแต่ว่าความแตกต่างของกระจกทั้ง 3 แบบนี้นะครับแบบแรกจะเป็นกระจกเงาราบนะครับแผ่นเดียวนะครับก็จะแสดงลักษณะการสะท้อนของรูปภาพคือเป็นภาพแจกันนะครับเป็นภาพแจกันนี้นะครับก็จะเกิดภาพที่กระจกนะครับรูปที่2นะครับจะเป็นรูปเป็นลูกบอลนะครับลูกปิงปองสีม่วงนะครับลูกหนึ่งกับเป็นภาพนะครับที่มีกระจกเงา2อันนี้มาทำมุมซึ่งกันและกันนะครับนักเรียนก็จะเห็นภาพที่มีจำนวนภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับส่วนรูปที่3นะจะเป็นรูปกระจกโค้งนะครับของเป็นกระจกที่เขาเอาไว้วางตามมุมของถนนนะครับทางแยกต่างๆนะครับนักเรียนทราบหรือไม่ว่ากระจกนะครับการสะท้อนของแสงบนกระจกเงาแบบต่างๆเนี่ยเกิดภาพขึ้นได้อย่างไรนะครับเรามาดูกันนะครับแบบแรกนะครับการเกิดภาพจากการสะท้อนของแสงบนกระจกเงาระนาบนะครับเมื่อวางวัตถุไว้หน้ากระจกเงาระนาบเราสามารถมองเห็นภาพของวัตถุได้เนื่องจากแสงจากวัตถุมาตกกระทบกระจกและสะท้อนจากกระจกเข้าสู่ในตาเรานั่นเองทำให้เรามองเห็นภาพนะครับซึ่งภาพที่ปรากฏแก่สายตามนุษย์จะมีอยู่ด้วยกัน2ชนิดนะครับก็คือชนิดแรกคือภาพจริงและชนิดที่2คือภาพเสมือนภาพจริงเป็นภาพที่เกิดจากรังสีสะท้อนเกิดการสะท้อนมาตัดกันจริงนะครับสามารถเอาฉากรับได้อันนี้คือ keyword สำคัญนะครับภาพจริงจะสามารถเอาฉากรับได้นะครับและมีลักษณะเป็นหัวกลับกับวัตถุนะครับส่วนอีกภาพหนึ่งนะครับจะเป็นภาพเสมือนภาพเสมือนเป็นภาพที่ไม่ได้เกิดจากรังสีสะท้อนมาตัดกระจกกันจริงนะครับแล้วก็ไม่สามารถเอาฉากรับได้นี่คือ keyword สำคัญของภาพเสมือนนะครับภาพเสมือนคือไม่สามารถเอาฉากรับได้และมีลักษณะเป็นหัวตั้งเหมือนกับวัตถุนะครับสรุปง่ายๆก็คือภาพจริงเอาฉากรับได้ลักษณะหัวกลับ ส่วนภาพเสมือนไม่สามารถเอาฉากรับได้แต่จะเป็นหัวตั้งนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างลักษณะการเกิดภาพจากกระจกเงาระนาบ วัตถุนะครับจะเป็นลูกศรสีแดงเป็นหัวตั้งแบบนี้นะครับ สะท้อนไปปุ๊บนะครับ เกิดรังสีสะท้อนเข้าไปก็จะเกิดภาพเป็นลูกศรเส้นประสีฟ้านี้นะครับ โดยการเกิดภาพบนกระจกเงาระนาบ สามารถอธิบายด้วยการเขียนแผนภาพการเคลื่อนที่ของแสงนั่นเอง ต่อมานะครับเป็นการเกิดภาพจากการสะท้อนของแสงบนกระจกเงาระนาบ ซึ่งเป็นลักษณะของเงากระจกเงาสองกระจกเนี่ยสองบานนะครับทำมุมต่อกันนะครับ เมื่อวางกระจกเงาระนาบสองบานทำมุมต่อกัน จะเห็นภาพในกระจกเงาระนาบได้หลายๆภาพ และเมื่อเพิ่มขนาดของมุมระหว่างกระจกทั้งสองก็คือทำให้มุมของกระจกทั้งสองเนี่ยกว้างมากขึ้นนะครับ ภาพที่เห็นจะมีจำนวนภาพตรงกันข้ามคือจะมีจำนวนภาพน้อยลงนะครับ สรุปนะครับยิ่งมุมกว้างจำนวนภาพยิ่งน้อยลงนั่นเอง ต่อมาครับเป็นการเกิดภาพบนกระจกโค้ง เมื่อรังสีขนานตกกระทบส่วนโค้งด้านในของแผ่นโลหะ พบว่าแสงจะสะท้อนมารวมกันที่จุดจุดหนึ่งนะครับ จุดจุดที่แสงนะครับมาสะท้อนรวมกันเราจะเรียกว่าเป็นจุดโฟกัสนะครับ แต่ถ้าต่อแนวของรังสีสะท้อนไปทางด้านหลังของแผ่นนะครับของแผ่นโลหะเนี่ยพบว่าแนวของรังสีสะท้อนจะตัดกันนะครับ จุดที่แนวรังสีสะท้อนตัดกันนี้เราเรียกว่าจุดโฟกัสเสมือนนั่นเองนะครับเรามาดูส่วนประกอบของกระจกโค้งนะครับ กระจกโค้งจะมี2แบบค่ะนักเรียนจะมีแบบเป็นโค้งเว้าแล้วก็โค้งนูนนะครับ โค้งเว้าก็คือโค้งเข้าไปด้านในนะครับ ส่วนโค้งนูนก็คือโค้งนูนออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งกระจกโค้งเป็นส่วนหนึ่งของผิวทรงกลมที่ถูกตัดออกนะครับนักเรียน คือความจริงมันจะเป็นรูปทรงกลมนะ แต่ว่าเมื่อถูกตัดออกแล้วมันก็จะมี2แบบคือโค้งเว้ากับโค้งนูนนะครับ เมื่อฉาบผิวด้านนูนด้วยประหลอดโดยใช้ด้านเว้าสะท้อนแสงเราจะเรียกว่ากระจกเว้านะครับเรียนสังเกตง่ายๆคือถ้าเอากระจกด้านเว้าเนี่ยสะท้อนแสงเราจะเรียกว่ากระจกเว้านะครับ แต่เมื่อฉาบผิวด้านเว้าด้วยประหลอดโดยใช้ด้านนูนสะท้อนแสงเราจะเรียกว่ากระจกนูนนะครับ ก็สรุปง่ายๆกระจกเว้าใช้ด้านเว้าสะท้อนแสง ส่วนกระจกนูนใช้ด้านนูนสะท้อนแสงนั่นเองนะครับ และจุดศูนย์กลางของทรงกลมนั้นเราจะเรียกว่าจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกนะครับ สัญลักษณ์จะเป็นตัว C ส่วนกึ่งกลางของความโค้งของกระจกเราจะเรียกว่าขั้วกระจก หรือจุด P นะครับซึ่งความสัมพันธ์จะได้เท่ากับ R ใหญ่เท่ากับ 2F ซึ่ง R ใหญ่เนี่ยคือรัศมีความโค้งส่วน F คือความยาวโฟกัสนั่นเองครับ เรามาดูภาพนะครับภาพที่ปรากฏบนกระจกเว้าและกระจกนูนนะครับอันนี้วัตถุนะครับจะอยู่ในระยะนะครับ นี้นะครับระยะนี้คือถัดจาก C นะครับ รังสีนะครับจะพุ่งจากนะครับ วัตถุนะครับไปที่กระจกและมาตัดที่จุดโฟกัสหรือจุด F นะครับลากมาแล้วก็อีกรังสีหนึ่งนะครับรังสีจะเกิด2รังสีนะครับเรียนอีกรังสีหนึ่งนะครับจะเกิดพุ่งไปด้านล่างก็คือพุ่งไปหาตัว C นะครับจุด C นะครับซึ่งจุด C ก็คืออะไรครับจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกนั่นเองนะครับ ตัดจุดศูนย์กลางความโค้งนะครับสองรังสีนี้มาตัดกันเมื่อไหร่นะครับก็จะเกิดภาพ นะครับนักเรียนก็จะเกิดภาพ จะเห็นว่าจะเป็นภาพจริงนะฮะภาพจริงจะเป็นหัวกลับ นะครับคือจุดตรงนี้นะครับนี่คือ ภาพที่ปรากฏบนกระจกเว้านะครับส่วนภาพที่ปรากฏบนกระจกนูนนะครับก็จะเกิดรังสี2อันเหมือนกันแต่ว่าเขาจะลากเส้นนะฮะจาก วัตถุนะครับไปสะท้อนกระจกนะครับเส้นแรกนะครับ จะเป็นเส้นประนะครับไปตัดที่จุดโฟกัสด้านหลังนะครับนักเรียนจุดโฟกัสด้านหลังแล้วก็อีกลำแสงหนึ่งนะฮะรังสีหนึ่งมันจะวิ่งไปหาจุด จุด ศูนย์กลางความโค้งด้านหลังเหมือนกันนะอันนี้คือจุดโฟกัสด้านหลังเรียกว่าจุดโฟกัสเสมือน นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่รังสีทั้งสองอันนี้มาตัดกันก็จะเกิดภาพนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นภาพเสมือนนะครับภาพเสมือนจะหัวตั้งและภาพจริงจะหัวกลับ นะครับ ซึ่งเมื่อวางวัตถุห่างจากกระจกเป็นระยะต่างๆภาพที่ปรากฏบนกระจกเว้าและกระจกนูนก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอันนี้อาจารย์จะไม่ขอลงรายละเอียดนะครับนักเรียนสามารถศึกษาได้ในหนังสือนะครับเป็นตารางในหนังสือเรียนนะครับมีเยอะแยะมากมายเลย นะครับแต่เราจะมาสรุปกันเลยนะครับนักเรียน ภาพที่เกิดจากกระจกโค้งนะฮะจะมี2แบบนะแบบแรกเป็นภาพที่เกิดจากกระจกเว้ามีได้ทั้งภาพจริงและภาพเสมือนนะครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่วัตถุนั้นตั้งนะครับถ้าเป็นภาพจริงเนี่ยจะมีลักษณะหัวกลับ กับวัตถุฮะมีได้ทั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุเท่ากับวัตถุและโตกว่าวัตถุ นะครับแต่ถ้าเป็นภาพเสมือนนะครับจะมีลักษณะหัวตั้งขนาดโตกว่าวัตถุ นะครับ ส่วนภาพที่เกิดจากกระจกนูนเป็นภาพเสมือนเพียงชนิดเดียวเท่านั้นและมีขนาดเล็กกว่าวัตถุเท่านั้นนะครับก็คือภาพที่เกิดจากกระจกนูนเรียนจะเห็นสังเกตเห็นนะครับจะได้ภาพลักษณะเดียวก็คือขนาดเล็ก นะครับและเป็นภาพเสมือนนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จบนะครับสำหรับ คลิปการเรียนออนไลน์ในวันนี้นะครับ เรื่อง การเกิดภาพนะครับบนกระจก นะครับ ก็จะให้นักเรียนนะครับ มีภาระงานเงินอีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นงานชิ้นที่2นะครับ ให้สรุปความรู้ที่ได้จากการรับฟังเรื่องนี้นะครับ ลงในกระดาษ A4 นะครับ ความยาวไม่เกิน1หน้ากระดาษนะครับ ส่งภายในวันพุธที่ 6 มกราคม 2564 นะครับนักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่นะครับ ให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปลงคลาสรูมมีตัวอย่างนะครับ เพื่อนทำไว้แล้วนะครับ ก็คือเขียนในกระดาษ A4 เสร็จให้นักเรียนถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ ลงตรงช่องส่งงานนะครับ ในคลาสรูมนั่นแหละนะครับ ส่งมาเดี๋ยวอาจารย์จะตรวจแล้วก็จะส่งกลับไปให้นะครับ ว่าใครตรวจและให้คะแนนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ อีกครั้งนะครับ ครั้งหน้า สวัสดีครับ